บทที่88โรคระบาดเรากลับไปที่เหตุการณ์ในสมัยที่เธอเกิดเป็นอัชิตะและได้ใช้ชีวิตร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้าอีกครั้งครั้งนั้นเป็นช่วงเวลาวิกฤตที่เกิดกับทุกๆแคว้นให้ต้องประสบกับปัญหาภัยแล้งข้าวยากหมากแพงโดยเฉพาะการเกิดโรคระบาดที่เวลานั้นเรียกกันว่าโรคหาซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากไวรัสชนิดหนึ่ง ที่เข้าไปทำลายระบบทางเดินหายใจโดยตรงแล้วแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วผ่านอากาศและการสัมผัสมันระบาดไปทุกๆเมืองที่มีการติดต่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้าและชุมชนที่อยู่กันหนาแน่นซึ่งสาเหตุของการเกิดวิกฤตครั้งนั้นไม่มีผู้ใดรู้เบื้องหลังนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วมันมีสาเหตุจากอะไรหรือครับผมถามทันที เธอจงรู้ไว้เถอะว่าเมื่อใดที่โลกของเธอมีความเสื่อมทางด้านศิลธรรมมีการเอารัดเอาเปรียบมีการเบียดเบียนต่อผู้คนหรือสัตว์ร,ร่วมโลกทําให้ปรากฏเป็นพลังงานวนรวมด้านลบมากๆเมื่อนั้นโลกจะต้องเผชิญกับภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆโดยเฉพาะโรคร้ายลักษณะนี้เพื่อเป็นการยับยั้งหรือชะลอ ไม่ให้ความเสื่อมนั้นลุกลามใหญ่โตจนกลายเป็นหายนะที่รุนแรงมันเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันของผมหรือเปล่าครับผมถามแทกโดยกระบวนการแล้วเป็นแบบเดียวกันทุกประการแต่จะต่างกันตรงแค่ในช่วงเวลานั้นของเธอจะเกิดจากความจงใจผสมโรงไปกับสถานการณ์ของคนบางกลุ่มเพื่อสร้างความกดดันให้สูงขึ้น ให้เกิดความเดือดร้อนมากยิ่งขึ้นจนทำให้ผู้คนติดกับดักแน่นขึ้นและมันก็มีขนาดของวิกฤตที่ใหญ่โตกว่ามากซึ่งหากเทียบเหตุการณ์ครั้งนั้นกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นณนะปัจจุบันของเธอมันจะใหญ่โตกว่าหลายร้อยเท่าเนื่องจากการเบียดเบียนในปัจจุบันนี้มีความซับซ้อนและขยายเป็นวงกว้างโดยคนที่ทำกระบวนการเบียดเบียนนั้นแทบไม่ต้องออกแรงด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้เธอสามารถวัดขนาดของวิกฤตการณ์นี้ได้อย่างชัดเจนคือเธอสามารถดูจากความเหลื่อมล้ำแบบสุดขัว้วเช่นคนจนก็จนชนิดไม่มีแม้แต่อาหารจะประทังชีวิตซึ่งต่างกับคนรวยที่รวยถึงขั้นจะซื้อประเทศได้ทั้งประเทศทำไมเหตุการณ์แบบนี้ถึงต้องเกิดในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยล่ะครับมันมีความสัมพันธ์กันอย่างไร และใครเป็นผู้กำหนดผมถามจากการที่เธอได้พูดคุยกับฉันและได้มีประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเธอคิดว่าอะไรอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์เหล่านี้ท่านโพเชถามครับเหล่ารูปธรรมชั้นสูงอย่างพวกท่านใช่ไหมครับผมตอบไม่ถึงกับใช่ทั้งหมดเป็นแค่บางส่วน นอกจากที่พวกเราจะแบ่งหน้าที่กันชะลอความเสื่อมที่มีแนวโน้มจะลุกลามใหญ่โตเพื่อให้โลกยังดำรงอยู่ต่อไปได้เราก็ยังผลักดันมนุษย์ที่ติดต่อสื่อสารกับเราได้ให้ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างไปพร้อมๆกันด้วยเพราะเราไม่สามารถลงไปดำเนินการด้วยตนเองเนื่องจากมันผิดกฎของจัก,กรวาลที่ไม่ให้แทรกแซงมากไปกว่านี้ ซึ่งก็ไม่ต่างกับที่ฉันกำลังทำทุกวิถีทางให้เธอได้รู้ภารกิจและผลักดันให้เธอทำหน้าที่ที่เธอรับอาสามาตัวแปรสำคัญของวิกฤตการณ์ในตอนนี้คืออัตราเร่งที่ทำให้เกิดความเสื่อมที่รุนแรงซึ่งมันจะใช้เวลาที่สั้นลงมากๆในสมัยพุทธกาลกว่าที่จะเกิดความเสื่อมอย่างทั่วถึงอาจกินเวลาหลายร้อยปีและรายทางของความเสื่อมนั้น อาจจะไม่รุนแรงสักเท่าไหร่แต่ในปัจจุบันความเสื่อมนี้ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนแต่ผลลัพธ์กลับมากมายมหาศาลเป็นทวีคูณดังนั้นจึงมีความเสี่ยงมากหากเธอไม่เข้าใจกลไกที่จะแก้ไขมันฟังดูเหมือนสิ่งที่ผมจะต้องทำนั้นมันจะยากกว่าในสมัยนั้นหลายเท่าเลยใช่ไหมครับผมแสดงความเห็นใช่แล้ว เราจึงจำเป็นต้องมียุทธาศาสตร์ที่ชาญฉลาดและมีกลยุทธ์ที่แยบยลเขาต่อแล้วท่านคิดว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างผมจะทำเรื่องพวกนี้ได้หรือครับผมถามไม่ต้องห่วงสิ่งที่เธอมีไม่เหมือนคนอื่นคือเธอเปิดใจที่จะสื่อสารกับพวกเราโดยเราก็พร้อมที่จะทำงานร่วมกับเธอและเธอก็มีพระเจ้าเป็นที่ปรึกษา ไม่มีคนฉลาดคนไหนบนโลกจะฉลาดไปกว่าพวกฉันและพระเจ้าอีกแล้วขอให้เธอวางใจเถอะได้ครับแล้วเหตุการณ์ที่ผมจะต้องรับรู้นับจากนี้คืออะไรครับผมถามฉันจะเกินที่มาที่ไปตั้งแต่ต้นให้เธอรู้ก่อนนะไม่อย่างนั้นเธออาจจะปฏิปต่อเรื่องราวไม่ครบถ้วนระหว่างที่มีโรคระบาดเกิดขึ้นอยู่นั้นฉันได้ส่งภาษาจิตไปถึงบุคคลหนึ่ง ให้เขารับรู้เพื่อที่จะได้ส่งข่าวนี้ต่อไปเพื่อเป็นสัญญาณเตือนสำหรับคนในยุคอนาคตของเธอฉันกำหนดมันลงไปกับคนที่มีอำนาจที่สุดเวลานั้นโดยที่ฉันรู้ว่าเขาจะต้องพยายามหาทางไขปริศนานั้นจนได้ฉันใช้วิธีสื่อสารผ่านความรู้สึกเข้าไปในความฝันซึ่งภาพที่ปรากฏในความฝันของคนคนนั้นก็จะมีส่วนผสมจากวิถีชีวิต และวัฒนธรรมของเขาในเวลานั้นโดยจิตวิญญาณของเขาจะแปลภาพนั้นออกมาเป็นความหมายและเวลานั้นพระเจ้าเปเสนที่โกศลคือผู้ที่มีอำนาจที่สุดในแคว้นที่พระพุทธเจ้าอาศัยอยู่ฉันจึงเลือกเขาเป็นบุคคลเป้าหมายท่านกำหนดภาพความฝันได้ด้วยหรือครับท่านทำอย่างไรผมถาม ฉันไม่ได้กําหนดภาพฝันแต่ฉันกําหนดความรู้สึกซึ่งจิตของเขาจะแปลเป็นความฝันอีกทีกระบวนการนี้หากเป็นเรื่องของจิตฉันสามารถทําได้ทุกอย่างเพราะจิตอยู่เหนือการเวลาอยู่เหนือกฎเกณฑ์เงื่อนไขและข้อจํากัดทั้งปวงผู้ที่ตระหนักรู้เรื่องนี้เท่านั้นจึงจะใช้ประโยชน์จากมันได้ส่วนคนที่ประเมินทุกสิ่งทุกอย่างจากฐานคิด ที่มีข้อจํากัดทางกายภาพแบบมนุษย์เขาจะไม่สามารถใช้ทักษะตรงนี้ได้ซึ่งที่จริงเรื่องนี้ง่ายมากเพียงแค่เธอส่งความรู้สึกที่ชัดเจนไปยังบุคคลเป้าหมายไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนไม่ว่าเขาจะใช้ภาษาอะไรไม่ว่าเขาจะอยู่ในไวัยไหนมีสถานภาพแบบไหนทุกคนจะสามารถรับรู้ความรู้สึกที่เป็นภาษาสากลน,นี้ได้จากนั้น กลไกของจิตวิญญาณภายในที่เขามีข้อมูลจากความทรงจำจิตวิญญาณภายในของเขาจะทำหน้าที่แปลความรู้สึกที่ได้รับมานั้นเป็นภาพอีกทีซึ่งกระบวนการแปลเป็นภาพนี้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะได้รับความรู้สึกแบบเดียวกันมามันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และทัศนคติที่มีต่อภาพเหล่านั้นหมายความว่า หากท่านส่งความรู้สึกไปให้สองคนเหมือนๆกันภาพความฝันของสองคนนี้อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับผมถามถูกต้องแต่ในขณะเดียวถึงแม้ว่าภาพความฝันนั้นจะออกมาไม่เหมือนกันแต่ความรู้สึกที่เป็นผลลัพธ์กลับตรงกันโดยมีความคลาดเคลื่อนเป็นศูนย์เลยทีเดียวดังนั้นภาษาจิตนี้จึงได้รับการยอมรับจากทั่วทั้งจักรวาลว่า เป็นภาษาสากลที่มีความเที่ยงตรงแม่นยำมากที่สุดแต่เมื่อนำภาษาจิตหรือภาษาทางจิตวิญญาณนี้มาใช้กับมนุษย์ส่วนมากจะส่งไปได้เฉพาะตอนที่มนุษย์ไม่ได้ใช้จิตสำนึกหรือตอนที่เขาหลับอยู่เท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะได้รับความรู้สึกมาเหมือนกันแต่เนื่องจากระดับการทําความเข้าใจที่ต่างกันมีความเชื่อที่ต่างกัน มีสิ่งแอบแฝงที่ต่างกันการตีความจึงต่างกันทำไมจะต้องส่งไปเฉพาะตอนที่นอนหลับครับเวลาอื่นทำไม่ได้หรือครับผมถามปกติรูปธรรมทั่วทั้งจัก,กรวาลจะสามารถรับรู้ภาษาจิตได้ตลอดไม่ว่าจะเวลาไหนแต่มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะรับได้เฉพาะตอนนอนหลับ เพราะว่าขณะที่เขาตื่นนั้นจิตสำนึกของเขาจะรับสัมผัสต่างๆได้เข้มข้นชัดเจนมากกว่าเช่นสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่เขาดมสิ่งที่เขารับรสสิ่งที่เขาได้ยินและสิ่งที่เขาสัมผัสแต่จะมีแค่บางคนที่ถูกฝึกมาอย่างดีแล้วเท่านั้นที่สามารถรับรู้ได้เนื่องจากมีความละเอียดและไวต่อความรู้สึกซึ่งก็มีอยู่น้อยมาก ทำไมท่านถึงเลือกพระเจ้าปเปเสฐที่โกศลละครับผมถามเพราะพระเจ้าปเปเสฐที่โกศลเป็นพระราชาเป็นบุคคลที่มีอํานาจหากมีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นเขาจะใช้อํานาจของเขาสแสวงหาคําตอบจนได้และเรื่องราวที่เขาประสบนี้ก็จะได้รับการบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เพื่อให้มันสืบทอ,อดจนมาถึงปัจจุบันหากเป็นเรื่องของคนธรรมดาทั่วไป คงไม่มีใครสนใจหรอกถึงแม้จะเป็นความฝันที่พิสดารขนาดไหนไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครให้ความสำคัญรวมถึงผู้ฝันเองก็อาจจะไม่สนใจด้วยซ้ำท่านโพเชอ, teens, อธิบายเหตุผลประการที่สองคือพระองค์เป็นคนสนิทของพระพุทธเจ้าฉันรู้ว่าเรื่องนี้จะต้องไปถึงหูของพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ซึ่งสาระสำคัญที่ฉันต้องการสื่อสารนี้จะต้องได้รับการเผยแพร่และจดจำส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นซึ่งคนที่มีอิทธิพลต่อความคิดของผู้คนมากที่สุดในเวลานั้นก็คือพระพุทธเจ้าท่านโพเชขยายความพระเจ้าประเสริฐที่โกศลฝันว่าอะไรเหรอครับและมันสำคัญอย่างไรครับผมถามต่อ